ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด
วันนี้พญาเหยี่ยว T.V นะครับได้มาอบตพระแก้วณกมศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นอบตแรกที่มีกมอยู่ตรงถนนใหญ่ นะครับจะมาเยี่ยมท่านนายกธีรศักดิ์กันดีนานะครับ นายกพระแก้วได้ยินข่าวว่าท่าน fighter เหลือเกินว่า โดยการจัดระเบียบในสำนักงาน มีการจัดทำบุญมีการใส่ชุดขาว ส่วนรายละเอียดนั้นกับผมจะไปพบท่านก่อนแล้วท่านก็จะพาเข้าไปข้างใน เชิญครับ สวัสดีครับท่านนายก
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดียวสวัสดีครับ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 ยินดียินดีต้อนรับสู่อบตพระแก้วครับ
สวัสดีครับพญาเหยี่ยว T.V มาเยี่ยมถึงที่นะครับ ครับ
เป็นอบตบ้านนอกนะครับวันนี้
บันนอกไปไปเดินไปดูหน่อยไป
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนพวกเรานะครับ
อืม
อองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนะครับ เป็นอบตที่ถือว่าเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ เรามีทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน
โอ้
นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าชีวิตนะครับ
โอ้
แล้วก็ สามพันสามร้อย ครัวเรือนที่ให้ทางอบตได้ดูแลได้รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นงานค่อนข้างจะหนักในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็ดูแลสาธารณสุขสุขดิบของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะครับของภาครัฐ เพราะฉะนั้นการมาทำงานที่นี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการต้องรู้จักประสานงบประมาณ แล้วก็ของงบประมาณจากภาครัฐ
อืม อืม
นะครับแล้วทางงบประมาณที่ทางรัฐอุดหนุนมาผ่านอบตในแต่ละปีนะครับ มีงบเหลือในโครงสร้างไม่เกิน ห้าล้านถึงเจ็ดล้านบาทนะครับ ก็คือ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าผู้บริหารสามารถที่จะไปติดต่อไปประสานงาน แล้วก็ไปของงบอุดหนุนพิเศษมาได้นะครับ อย่างปีที่ผ่านมาสองปีเนี่ยผมได้ปีละสามสิบกว่าล้านสี่สิบกว่าล้านมาลงที่นี่
โอ้นอกเหนือจากงบประมาณ
นอกเหนือจากงบจากอุดหนุนพิเศษมาไอ้งบเหนือจากงบประมาณมา
ข้อบัญญัติ
อ่าใช่ครับเป็นงบอุดหนุนพิเศษที่ได้ไปวิ่งมา
โอ้
ไปขอมา เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับผู้ที่จะมาเป็นผู้บริหารใหม่นะครับ
อืม
สำคัญที่สุดสิ่งที่ผมภาคภูมิใจตอนนี้ก็คือผมได้ได้อัพตำบลของตัวเองขึ้นมาให้สูงเป็นตำบลพระแก้ว ผมได้ให้น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ทุกๆวันพระนะครับเราได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมได้มีโอกาสแต่งชุดขาวเข้ามาทำงานนะครับ
อืม
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาก่อนที่เราจะทำงาน
โอ้
ทุกคนจะต้องถือศีลห้าแล้วผู้บริหารผมทุกคนจะต้องไม่มีเรื่องของอบายมุข
โอ้
นะครับ เป็นแบบอย่าง
หนึ่งไม่มีใบมุกสองคำว่าทุจริตคงจะหายไป
ไม่มีครับนะครับเรื่องของทุจริต
เพราะว่าเราเอามีคุณธรรมนำหน้าเนาะ
ครับผม
โอ้การปฏิบัติงาน
และสำคัญที่สุดก็คือผมจะไม่แตะต้องในเรื่องของของ งานโครงสร้างต่างๆนะครับ เราไม่ได้ทำเองแล้วก็ทำพิธีจัดซื้อจัดจ้างหาผู้รับเหมาที่สมเหตุสมผลมาทำ
อืมอืมมีความโปร่งใสเป็นหลักเนาะ
นะครับ ครับผม
โอ้
เพราะฉะนั้นนี่คือความภาคภูมิใจ
โอ้นี่ป้ายเราป้ายเราไปยืนเดินป้ายแล้วทำไมสวยงามแท้นี่
นี่คือความภาคภูมิใจว่าจากเมื่อก่อนที่ป้ายอบตไม่มีนะครับชื่อตำบลไม่มีผมมาก็ได้อัพขึ้นมาให้เป็นป้ายขนาดใหญ่เป็นความภาคภูมิใจ
โอ้โหโอ้โห นี่สุดยอดเลย
นะครับมีหลักกิโลเมตรใหญ่
โอเค
มีประปา ถังสูงห้าตัวตัวละห้าล้านสอง
มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วทำให้แล้วแล้วก็จะมาใหม่อีกสี่ตัว
โอ้
นะครับ จะมีขุดลอกหนอง จะมีปรับบริบทข้างหลังเป็นท่องเที่ยว แล้วก็มีสนามกีฬาที่กำลังจะทำขึ้นมา
แสดงพระแก้วจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยที่ขนาดนี้นะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่มีน้องสระน้ำใหญ่บ่
ผมจะทำให้เหมือนห้วยละไซนะครับ ด้วยความประสงค์ที่อยากจะให้มันเป็น
เฮ้ยมีมีแหล่งน้ำขนาดนั้นเลยบ่
ใช่ครับ
ประมาณ
ร้อยห้าสิบไร่
เอ้ยได้นี่วะ
ได้ครับได้นะครับ
ครับ ก็พี่น้องแถว อำเภอสังขะเลยนะ
ครับ
ก็ติดตามตอนต่อไปว่านายก ธีรศักดิ์กดินานี่เป็นของจริงพูดจริงทำจริงมาขนาดนี้ได้ยินข่าวว่าจะได้ไอ้โดมหรืออะไรไม่ให้บอก
ครับผมก็เป็นโดมกีฬาที่จะมาหลังใหม่อีก สิบสอง ล้านนะครับ
โอ้
ผมจะทำอะคาเดมี่ด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกๆหลานๆได้มีโอกาสเข้าถึงการการออกกำลังกาย
โอ้โห
ครับผม
ครับครับอันนี้ก็ต้องขอชมเชยกันนะน่าจะเป็นโมเดลแหละครับเดี๋ยวผมก็จะเดินลุกถูกอบตแสดงว่าจะเป็นเทศบาลแล้วเนี่ย
ตั้งใจครับ มีความตั้งใจมากด้วยประชากรที่มากขึ้น ด้วยงบประมาณที่น้อยนะครับ แล้วก็ความท้าทายมีมากขึ้น มันต้องอัพขึ้นเป็นเทศบาลอย่างเดียวครับ
เป็นเทศบาลเพราะว่างบประมาณก็จะได้อัพขึ้นเนาะ
ครับผม มีมากขึ้นครับผม
ความบริหารจัดการก็คล่องตัวไป
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ถึงกับผมเองเดี๋ยวจะแวบเข้าไปที่สำนักงานด้านในหน่อยเนาะ
ครับผมครับ
ไปดูไอ้เจ้าหน้าที่ได้ยินข่าวว่าใส่ชุดขาวเนี่ย
ครับ
ชุดขาวทุกวันพระแล้วก็มีนำอนิมนต์พระมาเทศด้วย
นิมนต์พระมาแล้วก็ทุกคนหิ้วปิ่นโตมาเพื่อถวาย
หิ้วปิ่นโตมา
มาเพื่อถวายพระคุณเจ้า
พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าฉันนี้หรือเอาไปฉันวัด
ครับผม ฉันที่นี่ครับ ฉันที่นี่เลยให้พรแล้วก็เทศนาที่นี่เลยครับ
ฉันที่นี่เลยก็ถือว่าได้ปลูกฝัง เทศนาและได้ปลูกฝังคุณธรรม
ครับผม
แล้วก็ทานข้าวด้วยกันนะ
ครับผม
เรียกว่าเสสังมังยายจามิทานข้าวด้วยกันหลังจากพระฉันเสร็จใช่ไหม
จะ เศษเดนจากพระคุณเจ้าก็มาเป็นของลูกน้องเป็นของทีมงานครับผม
ลูกน้องเป็นไปอันนี้เป็นการปลูกฝังสมกับว่าพุทธศาสนาแสดงว่าธีรศักดิ์เคยบวชมาไหมเนี่ย
ความรักใคร่ โอ้หลายพรรษาครับ
<laughs> โอ้ แบบนี้เองที่ว่าไปกับพญาเหยี่ยวได้พญาเหยี่ยวไม่มากแค่สิบสองพรรษา
ครับครับผม ครับผม
โอ้โหนายกแบบนี้ต้องเป็นนายกต้นแบบด้านคุณธรรมจริงๆ
ครับผม
คุณธรรมจริยธรรมไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สำคัญก็คือความโปร่งใสเรามาตรวจสอบได้
ความโปร่งใสการบริหารจัดการไม่ต้องมาร้องทุกข์กล่าวโทษอะไรหรอก
แค่ยกหู
ของจริงอยู่ตรงนี้เอง
ยกหูขึ้นมาก็ไปบริการให้แล้วครับ
โอเคยกหูขึ้นมาเออเมื่อกี้ในขณะที่พญาเหยี่ยวนั่งสัมภาษณ์อยู่ว่า
เออ ครับ
เออมี
ผู้ป่วยอยู่ที่กรุงเทพ
ผู้ป่วยอยู่ที่กรุงเทพ
ครับผมไม่มีรถที่จะกลับมาไปติดต่อรถแล้วเขาราคาสามหมื่นเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ไม่มีรถ โอเค
นะครับ ก็ร้องขอว่าอยากจะได้รถให้ผมหารถให้ ผมก็บอกว่าเขาบอกว่าผมถามว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าไม่เกินหมื่นหนึ่งเนี้ยพอได้ ผมก็เลยบอกว่างั้นถ้าอย่างนั้นผมจะเอารถของผมไปรับ
เออ
อ่าโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมจะดูแลเอง
อ่านเห็นไหมนี่นี่นี่
ก็รถเพิ่งออกเดินทางคิกออฟไปเมื่อสักครู่นะครับปล่อยไปเมื่อสักครู่
เห็นไหมในขณะที่ผมมาเยี่ยมก็มีเอ่อคนคนตำบลเราเนาะ
นะครับผม
ไม่มีรถมาจะมาเอามาตั้งสามหมื่นบาทเอาเงินที่ไหน
ใช่ครับ
แต่นายกน่าจะทำมานานแล้วดูไปเนี่ย
โอ้ทำมาตั้งนานแล้วครับ ไม่ต้องรอว่าจะต้องให้ใคร ต้องลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสเจ็บเป็นอะไรไม่ไม่เฉพาะอยู่พระแก้วนะเที่ยวก่อนหน้านู้นอ่าอยู่อยู่ขุขันนะครับ
อืม
อยู่นาเจริญ รถมอเตอร์ไซค์โดนโดนยึด นะครับค่าใช้จ่ายอยู่หมื่นสองผมควักเงินผมให้ไป
อ่านเห็นไหม
ขนาดไม่ใช่ในพื้นที่ผมนะครับในพื้นที่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ๋อแล้ว อ๋อในพื้นที่ไม่ต้องพูดถึง
ครับผม
เออเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินไม่มี
ครับ
คิดอะไรมาออกบอก
ธีรศักดิ์ครับ
ธีรศักดิ์สานีนาครับเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับผมไปดูสำนักงานเลยสวัสดีครับเดินตามไปเลยไปไปไป
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยาก
ท่านนายกวันนี้พญาเหยี่ยว T.V. มีโอกาสนะครับผม ได้แวะมาเยี่ยมท่านนายกเรานะครับนายก พระแก้วนะครับ นายกครับวันนี้ว่ามาดู location ทำไมสวยงามแท้
อ๋อ
ไม่รู้ว่านายกก้าวหน้าขนาดนี้
ทั้งก้าวหน้าทั้งก้าวไกลไปด้วย
ก้าวหน้าก้าวไกลเอ้ยก้าวหน้าก้าวไกลเดี๋ยวนายกพาเดินดูไอ้กิจกรรมที่อยู่มาไม่ถึงสามปี ในระเบียบได้ทุกอย่างนี่ห้องนายกทำงานนะครับ สวยมากนะครับ
จะเน้นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมครับจะต้องไหว้พระทุกเช้าก่อนลงทำงาน
โอ้
จะมีดอกไม้ธูปเทียนคอยไหว้พระทุกเช้า
เดี๋ยว เอาเอามาลองหน่อยยืนยืนดูที่หน่อยดูสวยงามแท้
เป็นดอกไม้สดที่ใส่มาไหว้พระทุกวัน
โอเค
อันนี้จะเป็นของเพื่อนพี่น้องที่มาฝากในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมาเก็บไว้ในหิ้งบูชาอย่างเงี้ย
โอเค
นะครับทั้งหมดเลย
นี่ไปประกาศอะไรท่านนายกดูหน่อยนะ
อ๋อครับผมก็เป็นโครงการที่ได้รับการอบรมมาอันนี้มันแค่นิดนึงครับส่วนที่นิดนึงนะครับส่วนนี้ก็จะอยู่ข้างใน
ข้างในบ่
ครับผม
อืม นี่คือห้องนายกสวยงามมากสะอาดสะอ้าน เออตั้งแต่นายกมาไม่กี่ปี มีได้ยินข่าวว่าสร้างอะไรโดม โดมอยู่รุ่นของไหนนี่เข้ามาปุ๊บจะเห็นเลยครับ present ให้หน่อยท่านนายกตรงนี้นะ
อันนี้คือ สัญลักษณ์ของพญาเชียงคานนครนะครับพ่อเมือง
หลวงพ่อเมืองสาขาเราเนี่ยนะ
พ่อเมืองเมืองขัดครับผมผมมาเชิญ ไว้นะครับที่สำนักงาน
พนักงานใช่ไหมข้าขึ้นมาปุ๊บก็ต้องยกมือไหว้สาธุ
ต้องยกมือไหว้กราบไหว้ให้ท่านได้ปกปักรักษาดูแลคุ้มครอง
เอ่อปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง นายกผู้มีความกตัญญูอันนี้ห้องผู้บริหารนะครับ
ห้องรองห้องเลขา
ห้องรองห้องเลขาอยู่เป็นสัดส่วนเนาะ โอเค
และทุกคนต้องมาทำงานทุกวันนะครับไม่
โอ้
ผมให้มาทุกวันแปดโมงมาถึง
ต้องมาตรงเวลา
มาตรงเวลาด้วยไม่มีขาดนะครับต้องให้
ไม่มีขาด
อันนี้ห้องประชุมสภา
ห้องประชุมสภาเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะปรับปรุงใหม่ไปด้านล่างนะครับเดือนหน้านี้ก็จะทำห้องข้างล่างแทน
นี่
เพราะว่าผมจะอัพเตรียมพร้อมในการเป็นเทศบาล
อ๋อต่อไปนายกอัปเดตจะเป็นเทศบาลแล้วประชุมวันไหนเลยยินข่าวเร็วๆนี่บอก
ประชุมข่าวประชุมวันที่ยี่สิบเอ็ดครับประชุมข้อบัญญัติที่ยี่สิบเอ็ดครับ
เดือนนี้
เดือนนี้ครับ
แล้วก็ถือโอกาสเอาวาระนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อ่าเอ๊ะไงนี่วันพระทุกวันพระพวกเราจะแต่งชุดขาว
อ่าไอ้ไอ้วันวันพระ มีแต่งชุดวันพระกี่คนน่ะ
ก็ทุกคนนะฮะแต่ว่ายกเว้นคนที่จะหลงวันลืมวัน
เหรอ
ครับปกติวันพระเราจะให้ใส่ชุดขาว
แล้วแต่นี้ชุดขาวอยู่ข้างในมีกี่คนน่ะขอหน่อยพี่
พี่ตุ๊กใส่เป็นชุดไทย
อ่าเชิญเชิญมา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พญาเหยี่ยว T.V. ได้มาเข้ามาข้างในนะครับ พอเข้ามาแล้วได้เห็นความสวยงามของอบตนะครับพระแก้ว เห็นแต่งชุดขาวหมดทั้งคณะเลย แต่งชุดขาวเป็นประจำหรือเฉพาะบางวันนะครับท่านหัวหน้าขอรายงานตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันปัทมวดีสาระนักวิชาการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะพนักงานส่วนตำบลนะคะพนักงานจ้างท่านคณะผู้บริหารนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วนะคะได้สวมใส่ ชุดสีขาวหรือเสื้อสีขาวนะคะซึ่งเรานะคะปฏิบัติกันเป็นประจำนะคะในทุกๆวันพระค่ะด้วยและในวันนี้นะคะก็เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนะคะพวกเราทุกคนก็เลยพร้อมใจกันสวมเสื้อสวมชุดสีขาวค่ะ
โอ้แล้วแล้วไม่ใช่มีการมาตักบาตรด้วยบ่ได้ยินว่าอย่างนั้นนี่
ก็ก็จะมีค่ะมีในโอกาสที่ทางท่านนายกธีรศักดิ์กนิดานะคะท่านคณะผู้บริหารนะคะได้ นิมนต์พระคุณเจ้านะคะมามารับบิณฑบาต
มารับบิณฑบาต
ค่ะณที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วและท่านก็ได้เทศนาธรรมแสดงธรรมให้กับท่านคณะผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกท่านได้รับฟังกันนะคะค่ะเนื่องในวันพระ
ในวันพระทำมานานอย่างแบบนี้แหละ
ค่ะนานแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นอบตแรกนะเป็นโมเดลไม่เคยมีดีมากเห็นแต่ท่านผู้ว่าท่านพาทำได้ได้ลงลึกเข้ามาแล้วอบตพระแก้วเรา ท่านนายกผู้ใจดีนี่ผู้ใจบุญใจกุศล ใจเป็นพระแล้วนี่แหละถึงมาทำแบบนี้ได้อบตอื่นไม่มีดังนั้นก็ถือว่าท่านนายกนี่ทำสามารถจะทำโมเดลให้เป็นตัวต้นแบบและตัวอย่างของอบตทั่วไปในจังหวัดสุรินทร์เป็นไปได้ไหมท่านทำแบบนี้นะ
เป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าพวกเราก็คือว่าจะเน้นในส่วนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ค่ะจะจะเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมซึ่งในการปฏิบัติงานนะคะเราก็จะต้องมีคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมนะคะและนอกจากนี้ในเรื่องของการ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ในการถือศีลห้าก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันและเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานค่ะ
ก็สรุปแล้วก็คือมีการปลุกสำนึกทุกคนเลย
ค่ะ
แสดงแบบนี้การทุจริตไม่มีแล้วนะครับอบตเราใช่ไหม
ค่ะ
สมกับที่ว่าบริหารอย่างโปร่งใสใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราก็บริหารกันอยู่กันแบบพี่น้อง
ค่ะ
มีคุณธรรมนำหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การปฏิบัติงานเราก็สบายใจไม่มีใครค่อยมาเลื่อยแข้งเลื่อยขาเลื่อยเก้าอี้ใช่ไหม ก็นี่ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายก ธีรศักดิ์กันนินานะครับ ซึ่งเป็นนายกเอาใจใส่เรื่องนี้ ผมก็จะขอยกโมเดลเป็นอบตตัวอย่าง หรือเป็นตำบลตัวอย่างของจังหวัดสุรินทร์ต่อไปนำร่องด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้เอาแค่นี้ก่อนในคลิปนี้ ตอนต่อไปแล้วก็จะมาทำอีกทีหลังจากมีกิจกรรมตักบาตรเอาไว้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ
มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปล ว่ารัก